สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาเริ่มเก็บตกนะคะงาน Tencent ค่ะ All Star Award นะคะประจำปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็มาเริ่มจากข่าวแรกนะคะของบล็อกเกอร์ข่าวบันเทิงเมิงเซินหมู่มู่ค่ะเขียนไว้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า เขาจั่วหัวนะคะประมาณว่างานประกาศรางวัล Tencent Video All Star Award ปีนี้ช่างน่าอึดอัดใจมีการขัดจังหวะการสนทนาบางมุมกล้องพูดคำผิดและสถานที่จัดงานก็เล็กเกินไปจนถูกล้อเลียนว่าเป็นงานแสดงแสงสีสุดอลังการค่ะนี่ก็เป็นบทความข่าวอยู่บน Sohu Entertainment นะคะเดี๋ยวแอดวานอ่านให้ฟังค่ะว่าเขาเขียนว่าอย่างไรบ้างนะคะถึงเวลาของงานเดินพรมแดง Tencent Video All Star Award อีกครั้งแล้วแม้ว่าปีนี้จะไม่มีดาราดังมากมายแล้วก็งานก็ดูไม่หรูหราเท่ากับปีที่แล้วแต่เหล่าคนดังที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงก็ยังคงสร้างความบันเทิงแล้วก็ช่วงเวลาที่น่าจดจำมากมายมาดูกันเลยหลังจากที่เธอนั้นเลือดกำเดาไหลบนพรมแดงเมื่อสองปีก่อนและคว้าไมโครโฟนเมื่อปีที่แล้วปีนี้ชางสีก็ยังคงบังมุมกล้องของคนอื่นบนพรมแดงอีกครั้งชุดของเธอมีความใหญ่เกินตัวแล้วก็ประดับด้วยลูกโป่งทำให้เธอนั้นบังมุมกล้องของคนอื่นขณะเดินทำให้เธอกลายเป็นดาวเด่นของงานไปโดยปริยายอาจเป็นเพราะงานเดินพรมแดงครั้งนี้มีทั้งชายและหญิงเข้าร่วมทำให้เหล่าดาราไม่เพียงแต่ไม่พูดคุยกันแต่บางคนถึงกับเดินหนีไปราวกับต้องการหลีกเลี่ยงการอยู่ในเฟรมเดียวกันแล้วก็แย่งซีนกล้องบางคนก็เดินผ่านกล้องไปเฉยๆเลยดาราหน้าใหม่บางคนประหม่ามากจนยืนอยู่ตรงทางเข้าพรมแดงกลัวเกินไปที่จะขยับตัวรอให้พิธีกรเรียกชื่อเสร็จก่อนจึงจะขึ้นไปบนเวที ต่อมาบนพรมแดงอาจเป็นเพราะกังวลเรื่องพื้นแบบเอออาจจะดีไม่เพียงพอแล้วก็อาจจะมีคนแย่งที่ยืนอยู่เธอก็เกือบจะสะดุดล้มเพราะเดินเร็วเกินไป ดาราสาวหลายคนทุ่มเทอย่างมากกับการเลือกชุดสำหรับงานเดินพรมแดงครั้งนี้แต่การทุ่มเทมากเกินไปอาจส่งผลต่อการแสดงของพวกเธอจงอย่าทิ้งผู้รับบทฟางเล่ยในละครเรื่องเกมรักในเงารวงสวมชุดทรงเค้กมาแต่ว่าเนื่องจากชายกระโปรงของเธอยาวมากเธอจึงต้องใช้เท้าเตะชายกระโปรงขณะเดินตลอดเวลาทำให้การเดินช้าลงและต้องขอความช่วยเหลือจากนักแสดงคนอื่นๆซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายทีเดียวดาราคนอื่นๆสวมชุดเดรสผ่าสูงเผยให้เห็นเรียวขาอย่างชัดเจนต่างก็พยายามแย่งซีนกันอย่างเต็มที่ พิธีกรบนพรมแดงของงานประกาศรางวัล Star Award ปีนี้เป็นพิธีกรรายการวาไรตี้ทำให้รูปแบบการเป็นพิธีกรดูไม่ค่อยเป็นมืออาชีพนัก ก่อนที่หวังอิงลู่จะได้แนะนำตัว พิธีกรชายก็ขัดจังหวะเสียก่อน เกือบจะทำให้เธอพลาดโอกาส พิธีกรหญิงจึงรีบเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ทำให้เกิดสถานการณ์ที่น่าอึดอัด ศิลปินหลายคนในงานก็ให้ความช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีไล่เว่ยหมิงและอันเทียนก็ถึงกับช่วยคงเฉียเอ๋อจัดชุด หวังหงอี้ก็ช่วยหวันเผิงอย่างระมัดระวัง แสดงให้เห็นถึงมารยาทความเป็นสุภาพบุรุษที่ดีเยี่ยม อย่างไรก็ตามการแสดงของไล่เหวยหมิงค่อนข้างธรรมดา เขาอ่านข้อความผิดด้วยซ้ำ โดยออกเสียงนะคะคำบางคำผิด บางทีนั้นเขาควรจะอ่านหนังสือให้มากกว่านี้ โอ้โห มีแซะนะคะงานประกาศรางวัลนี้จัดขึ้นที่ไฮโค แม้จะเป็นเดือนธันวาคมแต่อากาศค่อนข้างอบอุ่นทีเดียว ตู้ไหเทานั้นเหงื่อท่วมตัวทันทีที่ก้าวขึ้นเวทีด้วย เฉินซินไห่ที่สื่อมวลชนเห็นก็เหงื่อท่วมตัวเช่นกัน ดูเหมือนเขานั้นจะเพิ่งว่ายน้ำเสร็จกันเลยทีเดียว จางชิงเฉาก็แอบเช็ดเหงื่อ ทำให้ชาวเน็ตสงสัยว่าในงานไม่มีเครื่องปรับอากาศหรือเปล่า เพราะว่างานนี้จัดขึ้นในร่มนะคะ ในหอร่มค่ะ ตารางงานเดินพรมแดงก็แน่นมาก หลิวอี้หนิงเพิ่งเดินพรมแดงกับจินจิง และจางหลิงเหอเสร็จวินาทีต่อมาเขาก็วิ่ง ลงพรมแดงด้วยขายาวๆ แล้วก็กลับไปเดินอีกครั้ง กับทีมงานอีกทีมหนึ่งนะคะ Earth is Super Fresh ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขานั้นยุ่งมากจริงๆต่อคิวนะคะในการเดิน รายชื่อดาราที่มาร่วมงานนี้ ปีนี้ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ ไม่มีนักแสดงหญิง ระดับท็อปที่เกิดในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มาเลย แล้วก็หลังจากผ่านไปชั่วโมงครึ่งแล้ว งานเดินพรมแดงก็ยังไม่มีดาราระดับท็อปคนไหนปรากฏตัว สถานที่จัดงานก็ค่อนข้างเรียบง่าย ทำให้ชาวเน็ตล้อเลียนงานนี้ว่าขาดความหรูหรา และเสนอแนะว่าควรเรียกว่างานประกาศรางวัลที่มีแต่แสงไฟมากกว่า ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าอับอายไม่น้อย กล่าวได้ว่ารายชื่อนะคะของละครใน Tencent Video All Star Award ปีนี้อ่อนกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด หวังว่าปีหน้าแพลตฟอร์มนั้นจะนำเสนอละครฮิตและรายการคุณภาพสูงๆให้ผู้ชมมากขึ้น แล้วก็หลีกเลี่ยงความผิดหวังนะคะที่จะซ้ำรอยปีนี้นะคะ โอ้ก็จบบทความข่าวนะคะ โอ้ยพี่ท่านนี้บล็อกเกอร์ชื่ออะไรนะเมื่อกี้ ดูก่อน อ๋อเมิ่งเซินมู่มู่นะคะ มาเพื่อติอย่างเดียว <laughs> มาเพื่อติอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเห็นชุดเนาะของคนที่ถือลูกโป่งมาด้วยชุดเธอใหญ่มาก ใส่เหมือนกระโปรงสุ่มแบบสุ่มบานมากเลยเพื่อนๆค่ะ โอ้โห อันนี้ก็อืมเนาะแย่งซีนแล้วก็บังคนอื่นเวลาเดินสุดๆเลยนะคะ ตอนที่มาเดินตรงช่วงที่เป็นอ่า backdrop ที่จะต้องสัมภาษณ์ก่อนนะคะ เป็นเวทีแรกที่จะให้แนะนำตัวอะไรเงี้ย โอ้โหค่ะ กินพื้นที่มากเลยนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บไปทีละประเด็นทีละประเด็นนะคะ พูดได้เป็นอาทิตย์เลยสำหรับงานนี้ <laughs> ก็คล้ายๆกับงาน iQIYI Scream Night ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นแหละเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีมีมหรือว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจกันบ้างใน episode ถัดไปค่ะ หวานลาไปก่อนนะ มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ